สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา ฟิสิกส์มูลฐาน นะครับ มาดูหลักการของอะคิมิดิสนะครับหลายคนคงจำได้ตอนเราเรียนนะครับ อะคิมิดิสที่เป็นที่ปรึกษาของพระราชานะครับ ก็มีพระราชาที่ท่านได้มอบทองคำให้กับช่าง ไปทำมงกุฎนะครับทองคำเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วว่าไอ้ทองคำเนี่ยมันมีความหนาแน่นทองคำก็คือ AU ใช่ไหม ความหนาแน่นมันไม่เท่ากับ ทองแดงหรือไม่เท่ากับไอ้ตะกั่ว ก็แตกต่างกันไปนะครับความหนาแน่นไม่เท่ากัน มันแตกต่างกันว่างั้นเถอะพระราชาก็มอบ แท่งทองคำไปให้ ชั่งน้ำหนักไปเรียบร้อย ตอนแรกไอ้แท่งทองคำก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้ใช่ไหมมันก็คำนวณปริมาตรได้ ใช่ไหม รู้ V แล้วก็ชั่งรู้ M M ตัว V เนี่ยก็คือความหนาแน่นพอมาเทียบกันดูว่ามันเป็น อะไรเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นทองคำบริสุทธิ์หรือเปล่านะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าพอชั่งเอาไปตีเนี่ยมันก็กลายมาเป็นมงกุฎอย่างนี้ไง มันจะหาปริมาตรยังไงอ่ะ กลายไปเป็นมงกุฎที่มันหาปริมาตรไม่ได้อ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ไม่รู้ว่าช่างโกงไอ้นี่หรือเปล่าก็เลยเรียกอะคิมิดิสไปแล้วก็มอบโจทย์นี้ไป ก็มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งอะคิมิดิสก็เข้าไปนั่งในอะไรนะ ในโถอาบน้ำครับเข้าไปนั่ง พอนั่งปุ๊บปรากฏว่าน้ำก็ล้นออกมาท่านก็ get idea ขึ้นมาเลยว่าอ๋อ รู้แล้ววิธีหาปริมาตร ก็คือวิธีการ แทนที่น้ำนั่นเองขณะที่ท่านคิดออกท่านก็ร้องยูเลกายูเลกาแล้ววิ่งออกมาปาหำวิ่งออกมาหน้าถนนอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> พวกเราก็ไปลองไปค้นดูก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายกลายมาเป็นถ้วยยูเลกาจำได้ไหมเราเรียนมัธยมนะครับโรงเรียนอาจารย์ไม่มีหรอกนะแต่ก่อน <laughs> อาจจะมีก็ได้แต่ลืมไปละถ้วยยูเลกาก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ เราเติมของเหลวเข้าไปนะครับ ของเหลวก็จะเข้าไปปริมๆใช่ไหม จากนั้นพอใส่วัตถุเข้าไปปั๊บ นะครับวัตถุที่ใส่เข้าไป ของเหลวตอนแรกเราก็เติมให้ปริมๆเนี่ยตรงนี้มันมีรูนะครับ จากนั้นพอใส่ไอ้วัตถุเข้าไปปั๊บเนี่ยไอ้น้ำก็จะล้นออกมาใช่ไหม น้ำล้นออกมาปริมาตรน้ำที่ล้นออกมาเนี่ยก็ จะเป็นปริมาตรเดียวกับ ไอ้มันถูกแทนที่ด้วยไอ้ปริมาตรของไอ้นี่ไง คือที่ถูกแทนที่น้ำอ่ะ เพราะไอ้สองตัวเนี่ยปริมาตรก็เท่ากันโอเคไหมจริงๆก็ make sense นะครับนิสิตแต่ว่าถ้าใช้ฟองน้ำไม่ได้นะฟองน้ำเข้าไปปุ๊บน้ำมันล้นลงมาไม่เท่าเพราะว่าน้ำแทรกเข้าไปในตัวนั้น แต่ว่าก็อาจจะมองว่าเป็นปริมาตรก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าปริมาตร สรุปแล้วก็คือสิ่งที่ อะคิมิดิสนึกออกก็คือการหาปริมาตรเมื่อรู้ปริมาตรแล้วเป็นไงครับรู้ปริมาตรเสร็จปุ๊บก็เอา มาหาน้ำหนักก็ได้เป็นโลก็ไปเทียบก็จะรู้ว่าเป็นทองคำ หนักเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือ หลักของอาร์คิเมดิส ไอ้นี่ก็คือเรื่องเล่าไม่ใช่หลักของอาร์คิเมดิสแล้วคราวนี้ แล้วหลักการของอาร์คิเมดิสนี่เขาว่ายังไงอ๋อมันเกี่ยวกับการ แทนที่น้ำนี่แหละครับนิสิตครับ จินตนาการนะครับอันนี้เป็นน้ำนะครับสมมติว่ามีน้ำอยู่ แล้วคราวนี้ถ้าเราเอาวัตถุเข้าไป วัตถุอันหนึ่งอาจารย์วาดด้านข้างก็แล้วกันนะครับนี่วัตถุมวล m เนี่ยครับไปวาง ปรากฏว่าวัตถุลอยอยู่อย่างนี้ ถามว่ามีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้างก็ตอบว่ามีแรง mg ครับ ถ้ามีแรง mg แรงเดียวกระทำแบบนี้มันก็ต้องตกลงมาถูกไหมแต่ว่ามันลอยนิ่งอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันมีแรงอีกแรงหนึ่ง แรงตัวนี้เขาเรียกว่าแรง พยุงหรือ buoyant force แรงลอยตัวนั่นเองนะครับ มีหลากหลายตัวอย่างนะครับในชีวิตประจำวันอย่างเช่น ของหนักๆเนี่ยถ้าเราเอาไปยกในน้ำมันจะเบามากเลยเพราะว่ามีแรงลอยตัวนี่ช่วยพยุง นึกออกไหมครับ buoyant force เนี่ยนะครับ buoyant force แรงลอยตัว นะครับ buoyant force นี่แหละก็คือ ตัวแรงลอยตัวนี่แหละที่ดันไอตัว mg ให้เท่ากันเพราะถ้าเราเขียนเป็นสมการเนี่ยไอ FB เนี่ยก็จะเท่ากับ mg ตัวนี้ นะครับ อันนี้คือมองในมุมวัตถุเลยนะว่ามีแรงFB นี่ก็คือแรงที่เกิดจาก ของเหลวนั่นเองเป็นแรงพยุงจากของเหลว นะครับแล้วเราจะอธิบายยังไงว่าไอ้ FB นี่มายังไงอ๋อเราเวลาพูดถึงของเหลวเราก็นึกถึงอะไรครับ ความดันใช่ไหม ความดัน P1 ดันลงอ่ะ ความดัน P2 ดันขึ้นมันต้องมีความดันเราเรียนไปแล้วจากอะไรนะกฎของปาสคาลว่า มีข้อตกลงว่าไอ้แก๊สไอ้ของเหลวที่มันนิ่งมันต้องออกแรงทุกทิศทางถูกไหม นี่ก็ต้องเนี่ยมันก็ต้องออกแรงทุกทิศทางมีแรงดันเงี้ยแรงดันแรงดันหมด แต่เรากำลังพูดถึงการเคลื่อนที่ในทิศแนวดิ่งเพราะฉะนั้นเราสนใจเฉพาะ P1 P2 โอเคดูจากสมการเนี่ย FB ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ FB มันดันขึ้นใช่ไหมมันก็น่าจะเป็น P2 ลบ P1 P2 คืออะไรเราก็เรียนมาแล้ว อันนี้ H1 ก็อันนี้เป็น H1 แล้วกันนะครับอันนี้เป็นความลึก H2 ใช่ไหม H2 เพราะฉะนั้น P2 ก็เป็น rho GH2 นั่นเอง rho GH2 ใช่ไหม P1 ก็เป็น rho GH1 ดึงตัวประกอบออกมาอาจารย์ก็ได้ H2 ลบ H1 H2 ลบ H1 คืออะไรครับ มันก็คือไอตัว ความสูงของ ตัววัตถุนั่นเองนะครับอันเนี้ย H2 ลบ H1 มันก็คือความสูงของวัตถุถูกไหมถ้าอาจารย์ให้เป็น h ก็แล้วกันความสูงของวัตถุก็คือ rho gh นั่นเอง ดูดีนะ h ตัวไหน rho ตัวไหน rho ตัวนี้คืออะไรครับคือความหนาแน่นของของเหลว G คือความแรงโน้มถ่วงของโลก H คือความสูงของไอตัววัตถุ ที่จมอยู่ในน้ำโอเค วัตถุที่จมในน้ำนะครับ เพราะถ้า ไอตรงวัตถุนี้มีวาดเป็น3มิติบ้างแล้วคราวนี้ถ้ามีพื้นที่หน้าตัด A พื้นที่หน้าตัด A นะ A เราก็จะได้ A คูณเข้าไปหารด้วย A ออกถูกไหม rho G H A H A นี่คืออะไรครับ HA คือ ไอ P เนี่ยอาจารย์เนี่ยแหละเป็นประจำเลย F มันจะมาเท่ากับแรงดันได้ไหมมันจะต้องเป็นไงครับความดัน คูณด้วย A ถึงจะถูกขออภัยด้วยนะครับนี่มันต้องคูณด้วย A ด้วย F เนี่ยนะหรือ ใส่ฝั่งนี้จะได้ไม่งง ก็คือ P เนี่ยจะต้อง F ต่อ A โอเค F ต่อ A เพราะฉะนั้น อาจารย์คูณ A ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับไม่ต้องคูณข้างล่างข้างบนแล้วเอา A ตรงเนี้ยคูณวกกลับมาฝั่งนี้ ก็จะได้เป็น rho G H A G H A H A นี่ก็คือ V ก็เป็น rho G V นั่นเองนะครับ เพราะสรุปแล้ว FB หรือแรงลอยตัวเนี่ยก็คือ rho GV แต่นิสิตต้องดูให้ดี อันนี้คืออะไรความหนาแน่นของเหลว G คือความโน้มถ่วงของโลกแต่ V เนี่ย ไม่ใช่ปริมาตรของน้ำที่อยู่เหนือนะ V คือปริมาตรของไอ้ก้อนที่จมในน้ำนั่นเลย นะครับ V คือปริมาตรของก้อนที่จมในน้ำ โอเคนิสิตคงเข้าใจนะครับ ไปดูอีกสักกรณีหนึ่งกรณีทั่วไปนะครับ กรณีนี้ วัตถุอาจจะ มันไม่จมตลอด ทั่ว มันไม่จมทั่วทั้งก้อน มันจมเป็นบางส่วนยกตัวอย่าง จมแบบนี้นะ จมเป็นบางส่วน ส่วนที่จมนี่ก็คือ อาจจะ 3/4 อ่ะแล้วแต่ สมมุตินะ สมมุติว่ากล่องเนี่ย พื้นที่ผิว A นะ มันจมลงไป3ส่วน มันลอยอยู่1ส่วน โอเค จมแบบเนี้ย จงหาแรงลอยตัว FB แน่นอน mg เท่าเดิมใช่ไหม mg เท่าเดิม mg เนี่ยแรงโน้มถ่วงมันดึงกล่องลงมา กล่องมวล m นะครับปริมาตร v ตัวกล่องเนี้ยนะครับ แต่ว่า มันดันลงมาดันลงมาเนี่ยแล้วก็มันจมลงมาแค่3/4ส่วน FB ดันขึ้น นะ FB ดันขึ้น FB ของเราก็คืออะไรครับ ก็คือ FB ต้องเท่ากับ mg ถูกไหมเท่ากับ mg เท่ากับ mg แล้วคราวนี้ FB เนี่ย <coughs> คืออะไร FB คืออะไรเราก็ดู FB เท่ากับ mg โอเค อาจารย์ก็ คิดแรงดันนะแรงดัน P อันนี้ P2 P1 ไม่มีนะไม่มี P1 ถูกไหม P1 มันไม่มีข้างบน ไม่ต้องคิดแรงดันบรรยากาศนะครับ เพราะ P1 เป็น0ไปเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็น P2 P2 ของอาจารย์นี่ก็คืออะไรครับ FB ของอาจารย์นี่ก็คือไอ้ P2 ก็คือ rho G H H ก็คือไอ้ตัว3/4ที่จมในน้ำ ไหม3/4ที่จมในน้ำก็เป็น rho G 3/4ของกล่อง 3/4ของกล่อง นี่ FB นะ FB เป็นตัวนี้นะ โอเค FB เป็น rho G FB ส่วน A นะ rho GH เนี่ยนะครับอันนี้ส่วน A เพราะฉะนั้น FB จริงๆก็เป็น rho GV มาก็ไม่เชิง V อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน3/4ด้วย3/4 V โอเค เพราะฉะนั้น FB เท่ากับ3/4 rho GV โอเค สรุปแล้วก็คือว่าถ้าเกิดมันจมลงไปแค่ไหนเนี่ย FB ก็คือเอาเฉพาะ มวลที่มันถูกแทนที่น้ำ นะครับ FB เท่ากับ rho GV ไอ้ตัวนี้คือความหนาแน่นของของเหลว ไอ้ตัวนี้คือปริมาตรของของเหลวที่ถูกแทนที่ด้วยน้ำก็คือที่จมอยู่ในน้ำนั่นเอง โอเค ปริมาตรตัวนี้ก็คือเศษ3/4ของ V ถูกไหมเพราะมันจมลงไปเท่านั้นส่วน เนี่ย โอเคนะครับนี่คงจะเข้าใจนะครับ เราไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ